ครับก็เป็นการประกาศมาตรการอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการขึ้นภาษีสำหรับประเทศสามประเทศด้วยกันก็คือเม็กซิโกแคนาดาและจีนนะครับคุณนิติการ
ค่ะ ค่ะทั่วโลกก็จับตาใกล้ชิดนะคะว่าสงครามการค้าโลกจะเกิดขึ้นหรือไม่นะคะโดยประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ก็ลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารในวันเสาร์ในการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากแคนาดาและเม็กซิโก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรณีสินค้าจากจีนนั้นขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยมีผลบังคับใช้ในวันอังคารนี้อ้างอิงจากการเปิดเผยของทำเนียบขาวค่ะ แคโรไลน์ เลวิตโฆษกทำเนียบขาวกล่าวว่าทั้งแคนาดาและเม็กซิโกต่างยินยอมให้มีสารเฟนทานิลผิดกฎหมายทะลักเข้ามาในอเมริกาอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทำให้มีพลเมืองอเมริกันจำนวนมากเสียชีวิตและยังยินยอมให้ผู้อพยพเข้ามาในประเทศอย่างผิดกฎหมายด้วย ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่าจะเก็บภาษีน้ำมันดิบจากแคนาดา สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สินค้าอื่นๆจะถูกเก็บภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ทรัมป์ยังยกเลิกนโยบายยกเว้นภาษีสำหรับสินค้าจากแคนาดาที่มีมูลค่าน้อยกว่า แปดร้อย ดอลลาร์ด้วยสำหรับสินค้าจากจีนที่ถูกเก็บภาษีเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นทรัมป์ระบุว่าไม่มีข้อยกเว้นแต่อาจมีการเพิ่มภาษีขึ้นอีกได้หากถูกใช้มาตรการตอบโต้ในวันเสาร์ประธานาธิบดีเม็กซิโกคลอเดีย ไชบามีคำสั่งใช้มาตรการตอบโต้การขึ้นภาษีของสหรัฐทันทีโดยระบุทางสื่อสังคมออนไลน์ X ว่ารัฐบาลของเธอจำเป็นต้องตอบโต้แต่ก็เปิดทางให้มีการเจรจาเช่นกันพร้อมปฏิเสธข้อกล่าวหาจากทางทำเนียบขาวว่ารัฐบาลเม็กซิโกร่วมมือกับองค์กรอาชญากรรมและพยายามแทรกแซงชายแดนของสหรัฐค่ะ ผู้นำเม็กซิโกชี้ว่าหากรัฐบาลสหรัฐต้องการแก้ปัญหายาเฟนทานิลในประเทศก็ควรจัดการกับปัญหาการค้ายาเสพติดนี้ตามท้องถนนในเมืองใหญ่ๆซะก่อนซึ่งสหรัฐไม่ได้ทำรวมทั้งปัญหาการฟอกเงินจากกิจกรรมผิดกฎหมายเหล่านี้เป็นอันตรายต่อประชาชนอเมริกันเอง ด้านนายกรัฐมนตรีแคนาดาจัสตินทรูโดกล่าวว่าแคนาดาจะใช้มาตรการภาษีตอบโต้สหรัฐในระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันโดยจะมีผลกับสินค้าจากอเมริกามูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ในจำนวนนี้ราว สามหมื่น ล้านดอลลาร์จะเริ่มมีผลบังคับใช้ในวันอังคารนี้นะคะและอีกหนึ่งร้อยยี่สิบและอีก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์นั้นจะมีขึ้นในอีก ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ นายกทรูโดกล่าวด้วยว่าแคนาดากำลังพิจารณามาตรการอื่นที่ไม่ใช่มาตรการภาษีเช่นกันซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเหมืองแร่พลังงานและความร่วมมือด้านอื่นๆค่ะขณะที่ทางการจีนประณามมาตรการภาษีของสหรัฐพร้อมพร้อมยืนยันว่าจะยื่นเรื่องนี้ให้องค์การการค้าโลกพิจารณาและจะใช้มาตรการตอบโต้ด้วยเช่นกันปัจจุบันสินค้าและบริการจากจีนเม็กซิโกและแคนาดามีมูลค่ารวมกันคิดเป็นหนึ่งในสามของมูลค่าการซื้อขายสินค้าและบริการทั้งหมด ของสหรัฐค่ะคุณทรงพจน์
กลับมาดูผลกระทบที่จะเกิดขึ้นบ้างนะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าจะเก็บภาษีเพิ่มขึ้นทั่วหน้าต่อสินค้าประเภทเซมิคอนดักเตอร์เหล็ก อลูมิเนียม น้ำมันก๊าซธรรมชาติ และผลิตภัณฑ์ยาทั้งหมดที่นำเข้ามายังสหรัฐด้วยนะครับ และว่าภาษีเหล่านี้อาจก่อให้เกิดความติดขัดในระยะสั้นต่อผู้บริโภค แต่จะสร้างประโยชน์ในระยะยาวต่อภาคการผลิตของสหรัฐเองนะครับ โดยนักเศรษฐศาสตร์หลายคนเตือนว่ามาตรการทางภาษีนี้อาจส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจของอเมริกาเอง แบรด เซเซอร์ นักวิชาการแห่ง Council on Foreign Relations กล่าวว่าสินค้านำเข้าจากเม็กซิโกและแคนาดานั้นมีมูลค่ารวมกันราว สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สหรัฐ การเก็บภาษีนำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าเหล่านี้จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐหดตัวลงได้นะครับ โดยในการดำรงตำแหน่งสมัยแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด ทรัมป์เป็นผู้ลงนามในสนธิสัญญาการค้าเสรีแถบอเมริกาเหนือกับเม็กซิโกและแคนาดา โดยมีเป้าหมายลดยอดขาดดุลการค้ากับทั้งสองประเทศ แต่สหรัฐกลับขาดดุลการค้ากับทั้งเม็กซิโกและแคนาดามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ที่อเมริกาขาดดุลการค้าในระดับ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์กับเม็กซิโกและ เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์กับแคนาดา Derek Scissors แห่งสถาบัน American Enterprise ชี้ว่าทรัมป์ทำเหมือนว่าสนธิสัญญาที่เขาลงนามนั้นกำลังกลายเป็นหายนะที่ต้องจัดการอย่างรวดเร็ว และว่าปริมาณเฟนทานิลที่นำเข้ามายังสหรัฐผ่านแคนาดานั้นเล็กน้อยอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลเลยที่จะเก็บภาษีเพิ่มขึ้นกับสินค้าจากแคนาดา ซึ่งไม่ได้เป็นหนึ่งในห้าของประเทศที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐมากมากที่สุดเสียด้วยซ้ำนะครับ นักวิชาการผู้นี้บอกว่าภาษีที่เพิ่มขึ้นนี้ยิ่งไม่ช่วยหยุดการหลั่งไหลของผู้อพยพผิดกฎหมายเข้ามาในอเมริกา แต่อาจยิ่งทำให้คนที่ต้องตกงาน เพราะมาตรการนี้หาทางลักลอบเข้าสหรัฐมากขึ้นอีกด้วยครับ